สวัสดีค่ะเด็กๆ เห็นอะไรไหมคะนี่ค่ะ วันนี้ครูอังจะพาเด็กๆทุกคนไปดูวิธีทำข้าวหลามแบบโบราณกันว่าเขาทำกันยังไง มีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง ว่าแล้วไปดูกันเลยค่ะ
วัตถุดิบตัวแรกนะคะ coconut หรือมะพร้าวขูด เอาไว้สำหรับทำกะทิ อันที่สอง sticky rice sticky rice ข้าวเหนียว แช่ค้างคืนมา1คืน ก็จะได้เม็ดข้าวสวยๆแบบนี้ ต่อไป sugar sugar น้ำตาลทราย จะเม็ด ต่อไปเป็น black bean
เยอะเกินเหรอ
black bean ถั่วดำนั่นเอง อันสุดท้าย bamboo pipe bamboo pipe กระบอกไม้ไผ่ ขั้นตอนวิธีการทำเริ่มจากพาเด็กๆไปเก็บมะพร้าวก่อน สอยกันสดๆจากต้นเลยนะคะ เด็กๆได้ประสบการณ์ใหม่ในการเก็บมะพร้าวสดๆจากต้นเลย มะพร้าวที่ได้นะคะนำมาขูดแล้วก็ ใส่ผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ เพื่อ make coconut milk make coconut milk คั้นกะทิสดๆแบบนี้เลยบีบ ไม้ไผ่หรือแบมบู ส่งตรงมาจาก ป่าไทรโยค มาเป็นแท่งๆแบบนี้เลย จากไม้ไผ่ก็ต้องนำมาตัด เพื่อให้เป็นกระบอกสั้นๆ ให้เหมาะสำหรับทำข้าวหลาม เด็กๆทำเองไม่ได้นะคะ ต้องให้เป็นผู้ใหญ่เป็นคนทำ ตัดแบบนี้เลย ขนาดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมด ที่ผสมแล้วนำมากรอกใส่กระบอก Put all into bamboo pipe. Put all into bamboo pipe. ใส่ลงกระบอก จากนั้นเตรียมเตาเผา Prepare stove. Prepare stove เราจะเผากันในโอ่งนะคะเด็กๆ เริ่มนำกระบอกข้าวหลามมาเรียงในเตาเผา Put pipe to stove. Put pipe to stove.
จากนั้นปิดจุกด้วยใบตอง Closed by banana leaf. Closed by banana leaf. เมื่อเรียบร้อยก็ปิดฝา Closed by cap.
ค่ะ ขณะนี้ก็ กำลังเผาข้าวหลามอยู่นะคะ เห็นโอ่งข้างหลังไหมเอ่ย เราจะเผา กันในโอ่ง รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวสุกแล้ว ถ่ายมาให้ดู เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ นี่ยาวขนาดนี้เลยนะคะ อร่อยหรือไม่อร่อย เดี๋ยวครูอังขอไปผ่ากินก่อนนะคะ แล้วจะมากินโชว์แค่นี้นะคะ
ทบทวนคำศัพท์ Coconut milk กะทิ Sticky rice ข้าวเหนียว Sugar น้ำตาล Black bean ถั่วดำ Bamboo pipe กระบอกข้าวหลาม